Realmed Family สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องให้ออกซิเจนแรงดันสูงทางจมูก หรือที่เรียกกันว่าเครื่อง High Flow นะครับ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Owgels รุ่น OGM-70E ครับผมสำหรับอุปกรณ์ประกอบการใช้งานนะครับ ประกอบไปด้วย หม้อต้มให้ความชื้น ข้อต่อสำหรับหม้อต้มให้ความชื้น ท่ออากาศให้ความร้อน และสายให้ออกซิเจนแรงดันสูงแบบเสียบจมูกครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ให้เราเติมน้ำกลั่นทางการแพทย์หรือว่าน้ำ sterile water ลงในหม้อต้มให้ความชื้น โดยสังเกตระดับน้ำอย่าให้เกินเส้นสีแดงนี้นะครับ ต่อมาให้นำข้อต่อต่อเข้าที่ด้านบนของตัวหม้อต้มนะครับ แล้วนำสายสำหรับเติมน้ำล็อกเข้าที่ข้อต่อตัวนี้ครับ จากนั้นนำสายอีกด้านนะครับ ต่อเข้ากับ sterile water ครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้นำตัวหม้อต้มเสียบเข้ากับตัวเครื่อง โดยการกดที่บริเวณแผ่นนี้ แล้วค่อยๆสไลด์หม้อต้มเข้าหาตัวเครื่องนะครับ ข้อแนะนำนะครับ ควรระวังตัวพินตัวนี้นะครับ อย่าให้พินตัวนี้หัก เพราะถ้าพินตัวนี้หักแล้วตัวเครื่องจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เมื่อใส่ถูกแล้วตัวแป้นตัวนี้จะเด้งกลับขึ้นมาที่เดิมครับ ต่อมานะครับ ให้นำท่ออากาศด้านที่มีพินแบบนี้ ต่อเข้ากับข้อต่อบริเวณนี้นะครับ สำหรับด้านหลังตัวเครื่องนะครับ จะประกอบไปด้วยท่อแรงดันสูงสำหรับต่อระบบ pipeline ของโรงพยาบาลนะครับ สำหรับคนไข้หรือผู้ป่วยที่ต้องการต่อเข้ากับเครื่องผลิตออกซิเจน หรือถังออกซิเจนนะครับ ให้นำสาย oxygen tube มาต่อเข้ากับท่อตัวนี้นะครับ แล้วนำปลายท่ออีกฝั่งหนึ่งต่อเข้ากับเครื่องผลิตออกซิเจน หรือว่าถังออกซิเจนครับ หน้าจอแสดงผลนะครับ ตัวแรกจะเป็น temperature ตัวนี้จะเป็นตัวบอกอุณหภูมิของตัวหม้อต้มความร้อนนะครับ ต่อมา flow คืออัตราการไหลของอากาศครับ O2 จะเป็นตัวบอกความเข้มข้นของออกซิเจนที่ใช้อยู่ การแสดงผลของหน้าจอในหน้านี้จะเป็นการแสดงผลแบบเรียลไทม์นะครับ สำหรับหน้าการตั้งค่านะครับ ตัวแรกจะเป็น temperature เอาไว้สำหรับตั้งอุณหภูมิในหม้อต้มทำความชื้น โดยสามารถตั้งได้ตั้งแต่ 31 จนถึง 37 องศาเซลเซียสนะครับ ต่อมาจะเป็น flow คือตัวปรับอัตราการไหลของออกซิเจนนะครับ สามารถปรับได้ตั้งแต่ 10 ลิตร จนถึง 70 ลิตรต่อนาทีนะครับ อันต่อมาจะเป็นออกซิเจนครับผม สามารถตั้งค่าความเข้มข้นออกซิเจนนะครับ ได้ตั้งแต่ 21% จนถึง 100% นะครับ โดยในหน้าปกตินะครับ ถ้าค่าตัวที่เราตั้งไว้ไม่ถึงเกณฑ์ที่เราตั้งนะครับ ตัวเลขจะเป็นสีแดงนะครับ หัวข้อสุดท้ายจะเป็น information นะครับ เอาไว้สำหรับดูค่า curve หรือค่ากราฟต่างๆของการตั้งค่านะครับ การเข้าโหมดการให้ออกซิเจนสำหรับเด็กนะครับ ให้กดปุ่ม 2 ปุ่มนี้พร้อมกันค้างไว้ประมาณ 3 วิ เสร็จแล้วตัวเครื่องจะขึ้นสัญลักษณ์เป็นรูปหน้าเด็กแบบนี้นะครับ หมายถึงว่าตัวเครื่องได้อยู่ในโหมดสำหรับเด็กเรียบร้อยแล้ว โดยในโหมดนี้นะครับ จะสามารถตั้ง flow หรือว่าอัตราการไหลของออกซิเจนนะครับ ได้แค่ระดับ 2 ลิตรจนถึง 25 ลิตรต่อนาทีนะครับ เพื่อป้องกันอัตราการไหลของออกซิเจนสูงเกินไปสำหรับการใช้งานกับเด็กครับ